สามสิบห้าลุงถึงตัดสินใจมาช่วย ตระกูลชิดชอบเบอร์เดียว ด้วยเราก็ มีอุดมการณ์ก็อยากเห็นคนบ้านเราได้เป็นผู้แทน เราก็เลยตัดสินใจช่วย ตระกูลชิดชอบก็คือคุณพ่อชัยชิดชอบ คนเดียว ชนะ สามห้าชนะ จนลุงเองก็ได้มีความ สนิทสนมกับท่านสสเนวินนะท่านรัฐมนตรีเนวินนะ ท่านประธานสโมสรทุกวันนี้เราก็ได้มาเป็นเพื่อนกันนะ คือนักการเมืองบางที เรา อุดมการณ์กับวิธีการเมืองบางทีมัน มันต้อง ทำให้มัน balance กันนะ บางทีเราจะเอาแต่อุดมการณ์เราลืม วิถีทางการเมือง มันก็ ไปไม่ได้นะ ยิ่ง คำว่าวิถีการเมืองมันก็ ความสมประโยชน์ใช่ไหมการเมืองเราก็รู้เนี่ยนะครับมีประโยชน์ร่วมกันลงตัว มันก็เป็นการเมืองร่วมกันได้ พอได้เป็นเนี่ย สิ่งที่ลุง ระลึกถึงนะคือวันที่เราจะจบยังไง ลุงนี่นึกตลอดเลย นึกตลอดว่ากูจะจบยังไง นึกถึงวันจบให้อย่าอายคนลุงถึงบอกกับข้าราชการในกระทรวงว่า ขอให้ช่วยผมทำงานอย่าให้ผมอายคน
ต้อนรับผู้ชายคนนี้ปรบมือดังๆอีกที ให้กับโสภณคนเดิม
มีวันหนึ่งข้าราชการใส่เสื้อ คุณครูบ้านนอก ผมก็เลยถามปลัดกระทรวงว่าเอ้ยพี่ไปบังคับเขา ใส่หรือเปล่าวะไม่ไม่เขาตั้งใจอยากให้กำลังใจท่าน คำที่เราชอบก็คือคำว่าคุณครูบ้านนอก เราก็ชอบคำนี้มาก ทานนี่ก็คือทานเพื่อให้ กิเลสความโลภมันหมด มันหมด นอนทำสมาธิได้ได้ไหมได้ แต่ว่ามันสบายเกินเหตุ มันไม่บรรลุที่จะ เราได้เห็นถึงสังขารของเราแต่ว่าสามารถทำให้จิตสงบได้ เมื่อจิตสงบเราก็ได้พักจิตเนี่ยมองนี้เราประโยชน์อายุยืนน่ะ ใจหนึ่งก็ อย่างที่ทุกคนทราบว่าลุงก็เสีย ลูกไปคนหนึ่ง ลุงก็อยากถอยเหมือนกันนะ เพราะเราเรา เราได้เห็นสัจธรรมหลายเรื่อง มีวันหนึ่งคุณแม่บ้านบอกว่าเดินตามจะเข้าบ้านตอนเย็นคุณแม่บ้านพ่อ เลิกเถอะ ลุงก็เลยหันหลังไปแล้วก็บอกว่า นี่แหละพอเขาส่งเราข้ามฝั่ง เราก็ลืมเขา ความหมายคือประชาชน เราเป็นหนี้ประชาชนตอนนั้นนะ มันไม่มีอะไรจะให้เขา มีแต่คำพูดกับหัวใจที่ไปประกาศ กับเขา นี่มันก็เป็นอีก สาเหตุหนึ่งที่ลุงยังยืนอยู่ในเวทีการเมืองได้ ถ้าเอาเกิด ตระกูลลุงนี่ตระกูลเลี้ยงช้างทวดนี่มาจากพม่านะมาจาก เมียวดี แล้วมาค้าขายอยู่นครพนมพอนั้นมาพ่อก็มาเป็นกำนันพ่อเนี่ยเป็นกำนันยุค เลือกตั้งนะเลือกตั้งทั้งตำบลนะ เลือกจากประชาชน แล้วก็เนื่องจากตระกูลเราเป็นตระกูลที่มาตั้งหมู่บ้านที่ลุงอยู่ทุกวันเนี่ย เป็นคนเป็นคนแรกเลยนะมาตั้งหมู่บ้าน ตอนนั้นเป็นป่ามีช้างมีอะไรเยอะแยะนะก็จับที่ไร่ที่นาเรายังพูด แกมตลกเลยว่าทำไมปู่ทวดเราไม่ไปจับเอาแถวกรุงเทพแถวบุรีรัมย์มาจับอะไรบ้านนอก เลย อ๋อตอนนั้นเป็นครู พ่อเป็นกำนัน คือเราเนี่ยมันอยู่ในด้อยโอกาสนะบ้านนอกนะ บ้านนอก จบมศสามเขาให้มีการคัดเลือก ครูตำบล ปรากฏว่าในตำบลเราเนี่ยมีคนเรียนอยู่สองคนก็คือลุงกับคุณภรรยาแม่บ้านทุกวันนี้แหละได้ทุนครูตำบลแต่ไม่ได้ บรรจุเลยนะต้องไปสอบ คือก็คัดคนไปเรียนครูอะสมัยนั้นขาดแคลนครูไงวิทยาลัยครู แต่ลุงเรียนรู้มาน้อยนะจบแค่วิทยาลัยครูบุรีรัมย์แค่นั้นเอง ก็มาเป็นครู พอมาเป็นครูลุงก็อยู่ในสายเลือกตั้งมาตลอด เป็นคณะกรรมการกลุ่มเป็นคณะกรรมการ เขาเรียกว่ากปอระดับอำเภอกปจระดับจังหวัดจนก้าวมาเป็นผู้แทน เนื่องจากพ่อเป็นกำนันนี่ก็จะคุกคีอยู่กับวงการเมืองเขาก็เป็นหัวคะแนนพ่อก็เป็นหัวคะแนน อะไรเงี้ยหัวคะแนนให้นักการเมืองต่างๆมาเราก็ได้มีโอกาสได้ พบปะกับนักการเมืองหลายๆคน จนได้มารู้จักกับ คุณพ่อชัย ลุงเป็นหัวคะแนนให้พ่อชัย เป็นหัวคะแนนให้พ่อชัย ในปีสามห้าทับหนึ่งพ่อชัยแพ้เลือกตั้งตอนนั้น คือกฎหมายการเลือกตั้งมันมันไม่ได้ ขนาดนี้ครูก็หาเสียงเป็นเราก็แทบเป็นกระบอกเสียงไปเด้อมันไม่มีกกตไม่มีอะไรมันไม่ได้เข้มงวดกันขนาดนี้นะหัวคะแนนจะมีบทบาทคือไปประชาสัมพันธ์ดีความดีความอะไรต่างๆแต่ก่อนผู้แทนเขาเรียกแบบรวมเขต เขตลุงก็สามคน ไปช่วยสามเบอร์ไปเลย อ่าสมัยนั้นนะพอ สามสิบห้าทับสองเนี่ยลุงถึงตัดสินใจมาช่วย ตระกูลชิดชอบเบอร์เดียวซึ่งตอนนั้น เจ้าของพื้นที่จริงๆเป็น ท่านพรเทพเตชะไพบูลย์ผู้แทนจากกรุงเทพอ่ะ ด้วยเราก็ มีอุดมการณ์ก็อยากเห็นคนบ้านเราได้เป็นผู้แทน เราก็เลยตัดสินใจช่วย ตระกูลชิดชอบก็คือคุณพ่อชัยชิดชอบ คนเดียว ชนะ สามห้าชนะ จนลุงเองก็ได้มีความ สนิทสนมกับท่านสสเนวินนะท่านรัฐมนตรีเนวินนะ ท่านประธานสโมสรทุกวันนี้ ถ้าว่าไปแล้วนี่ลุงได้ อานิสงส์จาก เขตเดียวเบอร์เดียวนะ จากท่านนายกบรรหารนะ มันเป็นเขตเล็กแล้วลุงไปปราศัยทุกหมู่บ้าน ไม่น่าเชื่อนะ ตีสี่ลุงปราศัยแล้ว ใครจะฟังไม่ฟังไม่เป็นไร ไปตั้งเครื่องเสียงในหมู่บ้านชาวบ้านเขาลุก หุงข้าวไปเกี่ยวข้าวสมัยนั้น ลุงไป ตั้งปราศัยเลยก่อนสว่างนี่ได้สองหมู่บ้านสามหมู่บ้านแล้ว พอสว่างมาไปเดินตามทุ่งนาลุงรู้ว่าลุงได้เป็นผู้แทนก่อนเปิดหีบ ปี สี่สี่ เนี่ย กติกาการเลือกตั้งเข้มงวดมาก กกตก็เข้มงวดนับคะแนนก็นับรวมกันเทรวมกันคือที่บอกว่ารู้นี่ ลุงปราศัยที่ไหนเนี่ย ลุงเล่าประวัติ เราไม่มีอะไร ขายเนี่ย ตระกูลก็ ซาลัมก็แทบ สมัยก่อนคนที่เป็นผู้แทนก็ต้องนามสกุล ยาวๆอ่ะนามสกุลยาวๆอ่ะ เราซาลัมเนี่ยมัน บุรีรัมย์เดือดร้อยนะ <laughs> มันไม่มีอะไรขายก็ลุงเลยเล่าประวัติว่าชีวิตลุงมันเดินมาแบบนี้ชาวบ้านร้องไห้ สรุปก็คือ เราเล่นการเมืองเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ไม่เคยตกมีครั้งครั้งหนึ่งที่เราสมัครแต่เราไม่สู้ ก็คือตอนนกหวีด ตอนที่โมฆะ ลุงก็ไม่ติดป้ายไม่อะไรก็มีคนที่เขาสู้ก็ชนะแต่ว่ามันก็โมฆะเพราะลุงรู้ว่ามันเป็นโมฆะอยู่แล้ว คือนักการเมืองบางที เรา อุดมการณ์กับวิธีการเมืองบางทีมัน มันต้อง ทำให้มัน balance กันนะ บางทีเราจะเอาแต่อุดมการณ์เราลืม วิถีทางการเมือง มันก็ ไปไม่ได้นะ ยิ่ง คำว่าวิถีการเมืองมันก็ ความสมประโยชน์ใช่ไหมการเมืองเราก็รู้เนี่ยนะครับมีประโยชน์ร่วมกันลงตัว มันก็เป็นการเมืองร่วมกันได้ แต่อุดมการณ์ถ้าเราจะเอาแต่ อุดมการณ์ จนลืมวิถีที่ความเป็นจริงของชีวิตการเมืองมันคืออะไร มันก็นำไปสู่ความขัดแย้งมันหรือจะเอาแต่วิถีการเมืองจนลืมอุดมการณ์เลยนี่มันก็มันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ พอได้เป็นเนี่ย สิ่งที่ลุง ระลึกถึงนะคือวันที่เราจะจบยังไง ลุงนี่นึกตลอดเลย นึกตลอดว่ากูจะจบยังไง นึกถึงวันจบให้อย่าอายคนลุงถึงบอกกับข้าราชการในกระทรวงว่า ขอให้ช่วยผมทำงานอย่าให้ผมอายคน วันมอบนโยบายพูดไม่กี่คำ พูดบอกว่าเรียนรู้มาน้อย ผมจะเอาความรู้ของท่าน ทำงาน ผมจะเอาสติปัญญาผมกับความรู้ของท่านทำงานเพื่อไม่อายคนผมเชื่อว่าสติปัญญาผมไม่แพ้ใคร ในประเทศนี้ผมไม่แพ้ใคร มันก็มีคำพูดหลายคำพูดที่เราได้ยินมาว่า อยู่ดีวันดี พระเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้า ให้เป็นรัฐมนตรี เรียนก็ไม่เรียนมารู้จนบางทีรู้จนประเทศเจ๊งก็มี <laughs> รู้จนรู้รู้หมดแค่คืนเดียวนะ ท่านโปรดเกล้ามาก็รู้หมดทุกเรื่องมันไม่ได้ มันต้องผู้ใหญ่เรามันต้องกลับไปทบทวนคำนี้แล้ว มีกรรม มีบาปคือลูกต้องมา เสียชีวิตมาตายกว่าจะเอ่ยคำว่าลูกตายได้ไม่ใช่ธรรมดา นะครับธรรมดา แล้วก็คนเล็กก็ไปประสบอุบัติเหตุพร้อมกันแต่ ตั้งแต่เล็กไปกับพ่อแม่ ฉะนั้นเราเราก็เหมือนเหมือนว่า ได้เห็นชีวิต ได้ทบทวนชีวิตได้เห็นสัจธรรมว่า ทุกอย่างเนี่ย มันเป็นไปตามหลักธรรม มนุษย์เนี่ย ในหลักของศาสนาเนี่ยกรรมมันมีสองอย่างกรรมเก่ากับกรรมใหม่ ถ้ากรรมใหม่มันแซงเรากรรมไม่ดีนะ เราก็รับผลมันเหมือนลุงก็ต้องรับผลมัน แต่ถ้ากรรม ใหม่เราดีเราก็แซงมันเราก็ได้ผลอย่างที่เราได้เห็นเนี่ยนะฉะนั้นมันจึงมีคำพูดหนึ่งซึ่ง อย่าไปเชื่อนะ ทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไปนั่น เขาเรียกว่าสุภาษิตพวกขี้เหล้า อันนี้ใช้ไม่ได้ทำดีต้องดีแต่มันอาจจะยังไม่ได้ดี ก็เหมือนเราปลูก หว่านปลูกไม้ผลปลูก พืชมันยังไม่ได้ออกดอกออกผล แต่เราเชื่อว่าดีคือดีทำดีคือดีทำชั่วคือชั่ว ไม่มีใครไปเปลี่ยนแปลงคำนี้ได้ นะฉะนั้น ธรรมะกับการเมือง มันก็ไปด้วยกันยากนะ ถ้าว่าไปแล้วธรรมะกับการเมืองถ้าพูดตรงๆนะ เพราะธรรมะเนี่ย คือ ต้องอยู่บนโลกของของความจริง อย่างที่ลุงพูด ทำดีก็ดีทำชั่วก็ชั่ว ดีชั่วอยู่ที่การปฏิบัติ การจะเห็นดีเห็นชั่วทางธรรมเขาเรียกว่าสันทิฏฐิโกผู้ปฏิบัติศึกษารู้ด้วยตนเอง ถ้าไม่ปฏิบัติไม่ศึกษาไม่ไม่ได้รู้ด้วยตนเอง อันนี้คือหลักของธรรมะ หลักของการเมืองก็คือ การเมืองนี่บางทีสิ่งที่เราเห็นน่ะมันไม่ใช่ สิ่งที่ คิดว่ามันยั่งยืนได้คะแนนนิยม บางทีมันก็ไม่ยั่งยืน มันก็เลยทำให้การเมืองเนี่ยผิดกับหลักธรรมชาติ ธรรมะนี่มันธรรมชาติ ธรรมะก็คือธรรมชาติที่มันมีอยู่แล้วในธรรมชาติของมัน นะครับส่วน อของการเมืองเนี่ยมันบิดเบี้ยวไปตามกติกา อ่ามันไม่มันไม่เป็นธรรมชาติยิ่งทุกวันนี้เราก็ยังพอมองออกว่า มันไม่เป็นตามธรรมชาติ เป้าหมายของผมเราถือว่าเราประสบความสำเร็จ เราก็จะรักษา ยี่ห้อของเรา คำว่านายโสภณของเราอาจจะมีทั้งคนชอบคนไม่ชอบ วันนี้เราได้เห็นอะไรมาพอสมควรแล้วสิ่งที่จะเป็นเป้าหมายเราก็คือเรารักษาคุณภาพของเราอย่างนี้ไว้เราก็มีความสุข แล้วก็ส่วนว่าตำแหน่งแห่งหนลุงไม่ได้ซีเรียสอะไร ไม่ได้กระหือรือไม่อยากอะไร ไม่นี่แล้ว คำว่าประกาศเป็นผู้แทนลุงก็เฉยๆลุงก็เฉยๆลุงก็ย้ายเขตนะคราวนี้ก็ถือว่าอุบัติเหตุ ย้ายเขตก่อนเลือกตั้งไม่ถึงสิบวัน ก็ยังได้อยู่เพราะว่า เราก็ทำ คือการเมืองมันมีอยู่สองพวกอย่างที่เราทราบ การเมืองที่ดูแลประชาชนการเมืองที่ทำหน้าที่ อีกนิติบัญญัติแต่ว่าในสังคมไทยนี่ ถึงยังไงก็แล้วแต่คุณจะ อุดมการณ์ไงก็แล้วแต่สังคมไทยต้องการนักการเมืองที่พึ่งได้ ข้อเท็จจริงมันก็มีทุกที่นะไอ้คำว่าบ้านใหญ่แต่ว่ามันอยู่ที่คุณธรรม อยู่ที่ว่าพึ่งได้หรือพึ่งไม่ได้ มันก็จะวกไปกับกลับไปเรื่องที่บอกว่านักการเมืองอย่างพวกเราเราเป็นที่พึ่งของประชาชน ก็อย่างเช่นบุรีรัมย์ถ้าไม่มี คนชื่อเนวินชิดชอบมันก็บุรีรัมย์มันก็คงไม่เป็นแบบนี้ ในเนวินชิดชอบจะทำคนเดียวมันก็เป็นไปไม่ได้ถ้าไม่มีการเมืองไม่เป็นเอกภาพ ฉะนั้นที่มันทำได้ก็คือการเมืองมันเป็นเอกภาพ มันก็ทำบุรีรัมย์อย่างที่ทุกคนได้เห็น แค่นั้นเอง